ขอกราบสวัสดีทุกท่านในความเคารพนะครับ วันนี้นะครับวันนี้จะมีโอกาสได้จัดส่งรถแทรกเตอร์นะครับเป็น 6,600 นะครับ ที3ตัวแท้นะครับ ปลายทางอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รายการเช็คคันนี้นะก็จะมีการเปลี่ยนซีลกระบอกใบมีดใหม่นะครับเปลี่ยนซีลกระบอกใบมีดใหม่ ทำระบบบูชคอช้างนะครับเปลี่ยนบูชคอช้างสองข้างใหม่นะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่นะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนหม้อน้ำให้ใหม่นะครับ ทำเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนแหวนตีปอกเสื้อสูบใหม่นะครับ เช็คปั๊มโซล่าหัวฉีดใหม่นะครับ เปลี่ยนซุ้มคลัตช์ใหม่เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับเล็กตับใหญ่ใหม่เปลี่ยนซีลปลายเกียร์4ใหม่ เช็คระบบเกียร์ใหม่นะครับ คันนี้นะครับเช็คระบบเกียร์ใหม่นะครับ เปลี่ยนปลอกเลื่อนใหม่เปลี่ยนแหวนรองเกียร์ใหม่นะครับ ย้ายกรองอากาศใหม่นะครับเปลี่ยนกรองอากาศลูกใหม่ เปลี่ยนชักข้างใหม่นะครับ เปลี่ยนชักข้างใหม่เช็คระบบปั๊มพวงมาลัยใหม่ เปลี่ยนซีลขาเบรกสองข้างใหม่เปลี่ยนหมวกเบรกสองข้างใหม่ปรับเฟืองท้ายใหม่นะครับเปลี่ยน แหวนรองดอกจอกเล็กใหญ่ใหม่ เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ เปลี่ยนน้ำมันนะครับเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกใหม่3ถังนะครับ เปลี่ยน control นะครับ TT ลำนาลายใหม่นะครับนี่ครับ เปลี่ยน control TT ลำนาลายใหม่นะครับ เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับเปลี่ยนเบาะใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่ ระบบไฟใหม่นะครับระบบสีใหม่ เปลี่ยนท่อไอเสียใหม่นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับแท้ห้างเปลี่ยนยางหลังใหม่แท้ห้าง ชุดใบมีดนะครับหางเจ็ดสวยๆนะครับคันนี้นะครับเอกสารใบอินวอยพร้อมโอน สนใจรถแทรกเตอร์ไว้ใช้ในทักมานะครับ0862415156นะครับยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพ ไม่ว่าจะเป็นรถเช็ครถตามสภาพ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไปนะครับมีทุก ราคาให้ท่านเลือก ไม่ว่าจะเป็นตามสภาพไม่ว่าจะเป็นรถเช็ค คันนี้เป็นรถเช็คนะครับใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ สนใจทักมานะครับ0862415156ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ